สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เช้าวันที่ 27 มกราคมนะคะ ดูนะคะ จะสิ้นเดือนมกราคมอยู่แล้ว ฝนยังตกเกือบทุกวันค่ะที่นี่ เริ่มตกตั้งแต่โน้นเลยค่ะ ตอนประมาณตีสี่ตีห้านะคะ ฝนก็มาแล้ว วันนี้จะพามาดูนะคะว่า ปลูกผักคะน้ามาแล้ว ว่าทำไมสาเหตุถึงโตไม่เท่ากัน แล้วก็ บางที่ก็โตดินที่ผสมก็เป็นดินเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า หลายๆสาเหตุมารวมกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ตามที่พี่จอยได้ถามผู้รู้มานะคะ และนี่มาดูแตงกวากันก่อนนะคะ แตงกวานี้พี่จอยก็ปลูกเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็ปลูกนำใส่ถุงดำเล็กๆนะคะ มาวางไว้ตามมุมเสาของที่ล้อมเป็นรั้วนะคะ ลองดูก่อนว่าถ้าไม่ทำค้างสูงๆให้เขาไต่ตามขอบรั้วนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มติดดอกแล้วก็ติดลูกยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าต้นเขาประมาณนี้ ที่จะเริ่มติดลูกแบบนี้ลูกจะร่วงหรือเปล่านะคะ ก็เอามาวางไว้รอบๆรั้วเลยค่ะทุกคน เพราะต้องการจะกินผักผลไม้ที่ปลูกโดยฝีมือตัวเองนะคะ นี่คือความสุขอีกชนิดหนึ่งนะคะ ของคนที่ปลูกเอง แล้วเราก็มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่สวยงามมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่จริงจังกับการปลูกผักไว้กินเองนะคะ ที่ผ่านมาก็ปลูกเล่นๆได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างก็ไม่เป็นไร แล้วก็รอบนี้ก็ทำเองหมดทุกอย่างค่ะ เริ่มตั้งแต่การหาดินผสมดินหมักปุ๋ยทำปุ๋ย ทำทุกอย่างนะคะ แล้วก็กำจัดแมลงนะคะ คือ ตอนแรกคิดว่ามันคงไม่ยากนะคะ การปลูกผัก แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะให้มันปลอดภัยจริงๆ หรือว่าไม่ต้องการใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าอย่างอื่นนอกจากธรรมชาติจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะปลอดภัยจากพวกแมลงแล้วก็หนอนต่างๆนะคะ การปลูกผักหรือว่าผลไม้หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่ใช่ว่าดินดีอย่างเดียวปุ๋ยดี น้ำดีแล้วก็ไม่ใช่ว่าพืชผักที่เราปลูกจะงามอย่างเดียวนะคะ ดูอย่างในลังกล่องโฟมนี้นะคะ ผักคะน้าเห็นไหมคะว่าแต่ละต้นจะโตไม่เท่ากันเลย ก่อนหน้านี้นะคะ กล่องโฟมนี้จะแน่นกว่านี้อีกนะคะ นี่พี่จอยก็ได้ย้ายออกไปเยอะแล้วนะคะ ก็ยังถือว่าแน่นอยู่ จะเห็นว่าความโตไม่เท่ากันนะคะ แม้แต่ในดินที่เดียวกัน อาหารให้เหมือนกัน น้ำก็ให้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่า ที่เขาแคบเกินไป การเจริญเติบโตอาจจะแย่งอาหารกัน ต้นที่แย่งได้ น้อยกว่าเขาอาจจะโตช้า แล้วก็จะไม่ค่อยโตไปเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนที่นำมาปลูกนะคะ เราตอนที่จะเพาะเมล็ดไม่ได้ตอนที่เขาโตแล้วที่จะนำมาปลูก ต้นก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ต้นอ่อนที่นำมาลงปลูกนะคะ ก็จะเป็นต้นที่อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ คือเขาเริ่มจะสูงยาวอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าไม่มีแสงแดดค่ะทุกคน และนั่นก็คือปัจจัยนะคะ ที่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นผักคะน้ารุ่นเดียวกันหมดเลยค่ะ แต่ว่ารุ่นที่นำมาปลูกตรงนี้เป็นรุ่นที่อาจจะแค่แกรนหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนที่เอาลงไปชำเมล็ดนะคะ ก็เป็นที่แคบๆ แล้วก็คือประสบการณ์ยังไม่ค่อยมีบอกตรงๆเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าควรจะหว่านเมล็ดมากเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่าพี่จอยหว่านเมล็ดมากเกินไปค่ะ แล้วก็แน่นและประกอบกับไม่มีแสงแดด ต้นก็เลยแย่งกันสูงนะคะ แล้วพอตอนเอาลงมาขยายที่ที่มาขยายปลูกใหม่ก็ แคบอีกนะคะ คือครั้งต่อไปเราก็มีบทเรียนมีประสบการณ์ในการทำครั้งแรกครั้งนี้แล้วนะคะ จะได้รู้ว่าเราควรจะเพาะเมล็ด เพียงแค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะว่า เล็กบ้างโตบ้าง ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ นี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วที่พี่จอยทำมาได้ถึงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกตรงๆเลยว่าปลูกผักไม่เป็นเลยนะคะ จริงๆ คิดเพียงแต่ว่าหว่านเมล็ดลงแล้วก็ให้น้ำอะไรเขาก็คงจะงอก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่พี่จอยแยกมาจากใน ลังโฟมแล้วก็ใน ตะกร้านะคะ ซึ่งก็แยกมาได้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วต้องแยกอีกนะคะ เพราะว่าในลังโฟมกับในตะกร้ายังแน่นอยู่เลยนะคะ คือตอนแรกว่าจะปลูกหลายๆชนิด แต่ว่าตอนนี้เป็น พื้นที่มีน้อยอาจจะต้องรอให้คะน้าโตสักหน่อยนึงก่อนนะคะ แล้วดูนะคะทุกคน ในนี้นะคะ 3ต้นนั้น แน่นมาก แทบจะนอนทับกันแล้วนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าต้นเขาก็งอ ก็คือผลมาจากที่เราเพาะตอนที่หน้าฝนนะคะ แล้วก็เมล็ดเขาต้องเก็บไว้ในที่ร่มตลอดก็เลยเอนนอนมาตลอด คือความไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ครั้งแรกก็มีส่วนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะให้น้ำให้อาหารก็เต็มที่แล้ว แต่อาจจะว่า ช้าไปสักนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วตอนที่เราจะลงมาปลูกแบบนี้เขาต้องสมบูรณ์มากกว่านี้แล้วมีส่วนด้วยนะคะ แล้วก็ สถานที่ที่จะปลูกก็อาจจะคับแคบเกินไปค่ะ พี่จอยก็พยายามปลูกในหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ตัวเองชอบกินนะคะ อย่างเช่นนี่นะคะ ก็มีมะเขือเทศ มีแตงกวา มีผักคะน้าที่ชอบมาก แล้วก็ได้เพาะเมล็ดกะหล่ำปลี แล้วก็ กวางตุ้งฮ่องเต้ไว้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงนะคะ จริงๆพริกต้นนี้ควรจะถอนทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าปลูกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เจอฝนมาเยอะมากแล้ว แต่พี่จอยอยากจะให้ก็สุกเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าฝนตกบ่อยมากที่นี่เกือบจะทุกวัน นี่ก็คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้ผักเราโตช้านะคะ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีแสงแดดค่ะ มีแต่ฝนตกนะคะ อ๋อแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ไม่ควรจะลืมนะคะในการปลูกผักก็คือ การที่เราได้พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้บ้างนะคะ นี่ก็คือเป็น มูลหมักนะคะ เป็นขี้วัวนะคะ หมักมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราลืมสิ่งนี้ไปก็อาจจะทำให้พืชผักของเราโตช้าก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือ ผักในวันที่ 21 นะคะทุกคน 21 ที่ผ่านมา ก็ หลังจากพี่จอยปลูกไปไล่ปลูกลงไปได้ประมาณ 10 กว่าวันนะคะ ก็ถือว่าเขาไม่ได้โตช้านะคะทุกคน เพราะว่ารวมๆแล้วผักที่พี่จอยปลูกไปจนถึงวันที่ 27 นี่ก็คือประมาณ 19 วันเองนะคะทุกคน หลังจากที่ แยกมาจากที่เพาะไว้นะคะ ที่เพาะเมล็ด หรือว่าคนปลูกใจร้อนไปเองค่ะทุกคน เพราะว่าผักเขาก็ค่อยๆเจริญเติบโต แต่คนปลูกมัวแต่จ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะเก็บได้ เมื่อไหร่จะเก็บได้ แต่เขาก็เติบโตไปตามระยะเวลาการเจริญเติบโตนะคะ ปัจจัยนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือวันที่ 23 นะคะทุกคน ต้นก็ขนาดนี้ ซึ่งก็ดูแล้วเล็กมาก แต่ถ้ามาเปรียบเทียบเมื่อวันที่ 27 ปัจจุบันต้นคลิปเนี่ย ก็ถือว่าโตเยอะนะคะทุกคน พี่จอยก็มานั่งคิด หรือว่าพี่จอยมีเวลาที่จะไปจ้องมองเขามากจนเกินไป จนลืมไปว่าผักเขาก็เจริญเติบโตไปตามระยะเวลาของเขานะคะ แล้วนี่ก็คือขั้นตอนตอนที่พี่จอย คัดแยกเอามาลงกระถางเล็กๆปลูกนะคะ เพื่อที่จะแยกไม่ให้เขาแน่นจนเกินไปค่ะ วิธีคัดแยกก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนตามแบบนี้เลยนะคะ ก็เลือกเอาต้นที่เขามีความรู้สึกว่าจะแน่นกันจนเกินไป ดินนี้ก็เป็นดินที่พี่จอยเตรียมไว้แล้ว เป็นดินที่รองก้นด้วยใบไผ่นะคะ แล้วก็ดินที่หมัก สรุปว่านะคะ การที่จะให้ผักเจริญเติบโตได้ดีนอกจากขึ้นอยู่กับดินที่นำมาปลูกแล้ว อาหารน้ำแสงแดดนะคะ ก็มีส่วน แล้วก็การดูแลเอาใจใส่การพรวนดิน ต้องมีการพรวนดินด้วยนะคะ จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็ว แล้วก็ความสมบูรณ์แข็งแรงของต้นพันธุ์ที่เราจะนำมาปลูกนะคะ เริ่มตั้งแต่การเพาะเมล็ดนะคะ เพราะว่าการเพาะเมล็ดถ้าเราเพาะแน่นจนเกินไป ต้นที่โตมาก็จะแบบนี้นะคะ จะไม่สมบูรณ์จะแย่งอาหารแย่งแสงแดดกันนะคะ จะทำให้ต้นเขามีความเอ็นแล้วก็โตไม่เท่ากันมาตั้งแต่ตอนที่เราเพาะพันธุ์เมล็ดแล้วนะคะ ทุกคน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรจะลืมก็คือ คนปลูกนะคะ ทุกคน ใจของคนปลูกจะต้องนิ่ง แล้วก็รอให้เขาเจริญเติบโตไปตามวัยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่จอยไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม